สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ชื่อ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อภูพิงเหรอ โอ้ยเต้นสูง โอเค สวัสดีครับ สวัสดีจ้ากัน สวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ชื่อ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อภูพิงเหรอ ภูพิงนะครับ ภูพิงเต้นเก่งนะ ขอสัมภาษณ์หน่อย เต้นเก่งมากเลยนะลูก โอ้โห เต้นเก่งมากเลยอะที่เห็นเต้นมาเนี่ย เก่งอยู่แล้วใช่ไหม อ๋อ เราเราเป็นนักเต้นใช่ไหมลูก เราเก่งนะเรื่องเต้นเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะครับเนาะอ่าเหนื่อยไหมเมื่อกี้เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อยเนาะลูก โอ้ ไม่เหนื่อยนะครับ ก็จะมีจะมีสองเสียงเห็นไหมครับ ก็เสียงดังเสียงเบาเนาะ น่ารักอยู่แล้วนะภูพิงเราเป็นช้างที่น่ารักนะครับ คุยเก่งเนาะ อ๋อ ไม่ไม่มีงอแงใช่ไหมทำงานก็ทำเต็มที่นะครับ ทำงานทุกวันใช่ไหมเออ เราไม่ไม่มีบ่นไม่มีบ่นทำงานทุกวันนะ เออ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะ เขาเป็นกำลังใจให้ โอเค เอาเต้นอีกทีนึงไป เอาถอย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 ก่อนถอยเอาโอ้อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอาเอา ไปไปไป bye bye หน่อย bye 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 ทางนู้น bye bye ทางนู้นเออ bye bye นะจ๊ะ bye bye นะจ๊ะแม่แม่ เอฟ ซี นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ภูพิงเราน่ารักขึ้นทุกวันนะครับโอเค bye bye จ้ะ bye bye จ้ะถอย จุดไปถอยถอย เอาเพี้ยเพี้ยเพี้ย โอเค ลงแล้วเรามามาเพี้ย bye bye ครับ bye bye